อยู่ในจุดที่แย่ที่ลำบากที่สุดแม้กระทั่งเคยนอนแบบข้างทางก็เคยมาแล้ว ขอตังค์คนอื่น เศษเงินคนอื่นเพื่อซื้อมาม่ากินก็เคยมาแล้วนะ ทั้งๆที่ที่บ้านก็ไม่ได้อดอยากอะไรขนาดนั้นนะ วันนี้ออกจากโรงเรียนตั้งแต่มสองอะทั้งๆที่เป็นเด็กเรียนเก่งนะ แล้วก็แทนที่จะได้เรียนโรงเรียนดีๆ เรียนมหาลัยอัสสัมชัญพี่สาวอย่างเงี้ยเขาก็ได้เรียนใช่ไหม แต่วันนี้ไม่เรียนเพราะวันนี้เกเรก่อน เรื่องเกเรเยอะมากที่วันนี้เฮี้ยวันนี้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์แย่ๆ มันแย่แบบที่ว่า ผู้หญิงคนนึงไม่น่าจะเจอเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ แต่เราพาตัวเองไปอยู่จุดนั้น เพราะตัวเองแท้ๆเราอะสร้างเหตุเอาไว้ มันก็ส่งผลแบบนั้น วันนี้เสียดายไหม หรือรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำไหม เอาจริงๆนะ วันนี้เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะตายด้วย ในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิต ตอนนั้นวันนี้เมาด้วยซ้ำ แบบเฮ้ยฉันจะโดดลงไปดีปะวะ อยู่บนคอนโดอย่างเงี้ย ฉันจะโดดลงไปดีไหม แต่มันจะมีสติคอยยั้งอยู่ ถึงจุดนั้นเลยนะ สิ่งที่ทำให้วันนี้ผ่านมาได้ ไม่ว่าวันนี้จะเอาตัวเองไปเจอกับอะไรก็ตาม เพราะตัววันนี้เอง วันนี้ในตอนนั้นให้บทเรียนอะไรกับวันนี้ในตอนนี้ ไอ้วันนี้ที่ร้องไห้อ่อนแอ ไอ้วันนี้ที่โง่ มันสมองมันก็มี แต่ทำไมมันโง่ได้ขนาดนี้ ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง อะไรที่ทำให้ไอ้โง่ มันฉลาดขึ้น อะไรที่ทำให้ไอ้เหี้ย มันดีขึ้น ก็เอาไอ้จุดนั้นแหละ มาภูมิใจกับตัวเองซะ ไอ้การที่เราโง่มาก่อนนั่นแหละมันทำให้เราฉลาดขึ้น มันทำให้เราได้เรียนรู้ มันทำให้เราได้เติบโต ได้เข้าใจอะไรมากขึ้น กับทุกๆเหตุการณ์ที่เราเอาตัวไปผจญกับมัน คือการที่เราจะรู้สึกผิดได้เนี่ย มันแปลว่าเรารู้ตัวแล้วนะว่าไอ้การกระทำนั้นน่ะมันแย่ เราก็จะรู้ว่า อ๋อ ปัจจุบันเราทำให้มันดีขึ้นได้นี่ อนาคตเราทำให้มันดีขึ้นได้นี่ ถ้าเราไม่เคยเหี้ยมาก่อน เราไม่เคยโง่มาก่อน มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นก็ได้ ขนาดพระพุทธเจ้าอ่ะยังไม่ได้ฉลาดมาก่อนเลย ไม่ใช่ว่าเกิดมาปุ๊บจะรู้อริยสัจเลย ยังต้องไปหาทางศึกษาทางนู้นทางนี้ศาสตร์นู้นศาสตร์นี้ก่อน ไปลองผิดลองถูกก่อน ก่อนที่จะฉลาด ก่อนที่จะรู้ความจริง แล้วเราเป็นใคร ทำไมเราถึงโง่ไม่ได้ เหตุในอดีตมันส่งผลมาในปัจจุบันใช่ไหม งั้นเราก็สร้างเหตุใหม่ในปัจจุบันเพื่อที่จะส่งผลในอนาคต เหตุอะไรล่ะที่จะทำให้อนาคตมันดีขึ้น ก็ทำปัจจุบันให้มันดีนั่นแหละแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะเสริมคือ จิตเรามันไม่ใช่จิตดวงเดิมนะ จิตเรามันมีการเกิดดับตลอดเวลา แม้กระทั่งร่างกายของเรา มันมีเซลล์ที่ ตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เซลล์ที่ตายแล้วก็สร้างขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลานะ มันไม่ใช่ร่างกายเดิมอยู่ตลอดเวลานะเนี่ย ทั้งจิตทั้งร่างกายเรามันมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่แค่เรามองไม่เห็นไง แต่แค่ให้รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้โง่เมื่อวานน่ะหรือไอ้เหี้ยเมื่อชั่วโมงที่แล้วอะ ไอ้คนนั้นที่เคยทำผิดมันตายไปแล้วนะ แต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่อะ มันคือความรู้ ความรู้ในการผิดพลาดนั่นแหละ มันคือความรู้ของเรานะเว้ย เออ เราทำผิดเว้ย เออ เราคิดจะพัฒนาตัวเองเว้ย แค่เนี้ยก็เรียกว่าการเรียนรู้แล้วนะ มีคนใหม่ที่ฉลาดกว่าเดิมแล้วเว้ย เราจะฉลาดขึ้นทุกวินาที ถ้าเราเอาทุกอย่างในชีวิตเป็นการเรียนรู้ ถ้ารู้ตัวแล้วในวันนี้ภูมิใจในตัวเองเถอะ